เอาสวยๆพอดีนะ อย่ารีบไป เอาพอดีเป๊ะๆ โอเค สวย ไป อันนี้ตัวอย่างสำหรับคนที่หมุนพวงมาลัยไม่เป็นนะคะ ให้ดูคลิปนี้นะคะ วนซ้ำค่ะ ดูจนติดตาเลยค่ะ ดูให้ฝังอยู่ในหัวเราเลย ให้ฝังอยู่ในความรู้สึกของเรา แล้วลองทำดูนะคะ สำหรับคนที่หัดเอง อย่าลืมดูขวานะคะ สำหรับคนที่ดูคลิปของครูแล้วหัดเองนะคะ หาสถานที่ค่ะ แล้วฝึกหมุนพวงมาลัยก่อน ก่อนที่จะขับไปบนถนนนะคะ ถนนนั้นไม่ว่าจะเป็นถนนใหญ่ หรือว่าเป็นถนนที่มีรถคนอื่นวิ่งร่วมด้วย ก่อนที่จะออกไปนะคะ หัดเลี้ยวแบบนี้ ให้ตรงทางตรงเลนจะเป็นลานวัดจะเป็นอะไรก็ได้ค่ะ ลานวัดหมายถึงวัดนี่ต้องเป็นทางด้วยนะ ไม่ใช่สนามกว้างๆโล่งๆนะคะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย มีเส้นแบ่งเลนมีช่องทางอะแล้วเราเลือกเอาแค่ช่องเดียวนะคะ ไม่เอาแบบไปตรงไหนก็ได้อะขอแค่ไม่ชนก็พอ อันนั้นไม่พอนะคะ การเลี้ยวแล้วไม่ชน แต่ไม่รู้ว่ามันไปโผล่ที่ไหน ไม่พอสำหรับการออกถนนใหญ่ หรือขับร่วมกับคนอื่นบนถนน เลี้ยวให้เป็นจับพวงมาลัยให้เป็นเลี้ยวให้เป็นคืนให้ตรง เลี้ยวแล้วตรงทางเมื่อไหร่เรียกว่าเป็น และวิธีการจับพวงมาลัยก็สำคัญ นะคะทำแบบนี้ให้ได้ค่ะ ประคอง อันนี้เรียกว่าหมุนแบบประคองนะคะ มันจะแค่ลูบๆคำๆจับบ้าง ปล่อยบ้าง คลายอ่ะ คลายมือออกบ้าง ให้มันคืนเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิธีการจับเห็นไหมคะ สองมืออยู่ข้างบนนะคะ ไม่เอามือหนึ่งสูง อีกมือหนึ่งต่ำ แล้วก็มือสอยอยู่ข้างล่างก็ไม่เอา สองมือช่วยกันประคอง เราใช้สองมือ เราไม่ใช้แค่มือเดียว หมายถึงคำว่ามือเดียวหมายถึงอะไร มือซ้ายดึงไว้ มือขวาลูดลูด หมุนลูดลูด อันนั้นอ่ะคือการหมุนแค่มือเดียว ช่วยกันสองมือเอามือนี้ลงมาบางครั้งเกิดจากความเกร็งนะคะ พยายามฝึกค่ะฝึกให้เราคุ้นชินกับรถของเรารู้จักรถของเราเป็นอย่างดีแล้วเราค่อยพามันไปที่อื่นถ้าเรายังไม่รู้จักรถของตัวเองเลยเฮ้ยมันทำยังไงไอ้พวงมาลัยหมุนยังไงเบรกรถเราเป็นยังไงคันเร่งรถเราเป็นยังไง รู้แล้วแต่ควบคุมมันไม่ได้ มันก็ไม่มีประโยชน์นะคะที่จะพารถของเราเนี่ย ไปที่อื่น หรือไปอยู่เรื่องกับคนอื่นมันก็ไม่ควร มันควรอยู่คนเดียวค่ะถ้าเรายังควบคุมมันไม่ได้ มันมีหมานะคะนักเรียนครูชะเง้อดูหมา กลัวชนหมา หมายถึงว่าเอ๊ะเขาทำอะไรอ่ะอ๋อเขาดูหมา นี่เริ่มตรงขึ้นแล้วนะคะนี่เอาเห็นง่ายๆนี่แหละแต่คุณตาลเลี้ยวไม่ตรงทางนะคะก่อนหน้านี้เลี้ยวไม่ตรงเลนไม่รู้ว่าฝั่งเราอยู่ยังไงหรือเราจะควบคุมยังไงให้รถมันอยู่ฝั่งของเราฝั่งเราคือเลนซ้าย คุณตาลจะอยู่เลนขวาตลอดเลยไม่ว่าทางตรงหรือทางเลี้ยว ขับมาตรงๆก่อนเลี้ยวก็ไปอยู่เลนขวาอย่างเงี้ย อันนี้คือหมายถึงว่าที่ทำผิดนะคะเรา ขับได้แล้วหรือยังไงอ่ะมีพื้นฐานหรือยัง หรือขับได้มาแบบไหนอ่ะก่อนที่จะเจอครูเพ็ญก่อนที่จะขับรถได้แบบเนี้ยเราขับแบบไหนมาอันนี้คือคำอธิบายของครูนะคะว่านักเรียนครูขับแบบไหน ก่อนที่จะเจอครู แค่อยากจะบอกว่าไอ้ที่ทำอยู่ตอนเนี้ยที่เห็นว่าเหมือนมันง่ายเนี่ยไม่ได้ง่าย คนทำไม่เป็นก็คือไม่เป็นค่ะ พื้นฐานเลี้ยวให้เป็น เลี้ยวให้ตรงหมุนพวงมาลัยให้เป็น ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ วิธีการหมุนนะอันนี้เลนนะคะครูไม่เน้นทางนะ เน้นวิธีการจับพวงมาลัยนะคะ เน้นวิธีการหมุน อันนี้ครูสอนมาแล้วนะหมุนเป็นแล้ว มันต้องเป็นก่อนเราถึงจะเก่ง หมุนให้เป็นอ๋อหมุนไปหมุนมาอ๋อพอเป็นแล้วสักพักหนึ่งอะเราหมุนคล่องขึ้นเราเก่งขึ้น ดูอาการของคนขับก็จะบอกได้นะคะว่าเขาเลี้ยวรถตรงทางหรือเปล่า ทางกว้างก็จริงแต่ครูให้ขับแค่ช่องเดียวนะคะเนี่ยมันจะมีเส้นบอกช่องอยู่ มันจะมีหลายช่องใช่ไหมครูเลือกเอาช่องฝั่งซ้ายเนี่ยตรงกลางฝั่งซ้าย ฝั่งขวาไม่เอากินนิดเดียวก็ไม่ได้ด้วยนะคะไม่ให้กินค่ะไม่ให้กินเลนคนอื่นชะลอดีๆนะระวังด้วย ระวังทางขวาค่ะเลี้ยวมา เนี่ยตรงลงตรงเลี้ยวเหมือนกันหมดเลยนะคะตรงนี้ก็เป็นมีช่องนะครูก็ไม่ได้ให้เลี้ยวตรงไหนก็ได้นะคะให้มันตรงช่องด้วยตอนโค้งออกมาเนี่ย สวยๆ โอเค นี่คือวิธีนะคะ วิธีการหมุนพวงมาลัยทำให้ได้ค่ะ คนที่หัดเองไม่เจอครูนะ ส่วนคนที่เจอครูจะจ้างครูไปสอนก็คือดูเอาไว้ค่ะว่าต้องทำแบบนี้ ถ้าทำแบบนี้จะทำให้เราเลี้ยวเป็นไวเลี้ยวเป็นง่าย เพราะว่าดูแล้วลักษณะอาการเห็นไหมคะ อาการประคองรถน่ะ ประคองรถของเราอ่ะ ให้มันอยู่ในทิศทางของเราที่เราควรจะไปอ่ะ มันง่าย มันจะควบคุมได้ง่าย ไอ้การไขว้มือไขว้ไปไขว้มา อันนั้นก็ไม่ค่ะ การไขว้มือคือการสาวพวงมาลัยเยอะๆ มันทำให้พวงมาลัยไปเยอะเกินไปแล้วหมุนเร็วเกิน เราไม่สามารถคำนวณได้ว่าไอ้ที่เราหมุนไปนะมันพอดีหรือไม่พอดี แล้วมันจะไปโผล่ที่ไหน พอหมุนเสร็จแล้วมันไปโผล่ที่ไหนเราไม่รู้ เพราะมันเป็นการหมุนทีละเยอะๆ ต้องเป็นแล้วนะคะ เก่งแล้ว ถึงจะใช้สาวใช้ไขว้ใช้อะไรก็ได้ เก่งแล้วอะค่ะ มันคำนวณได้แล้วว่าตอนเลี้ยวเนี่ยมันตรงหรือมันไม่ตรง หรือคือเราเป็นแล้ว จะหมุนยังไงก็ได้ สำหรับคนที่เลี้ยวไม่เป็นนะคะ ให้ทำแบบนี้ ดูให้ติดตาเลยนะคะ เบรกชะลอเนี่ยมีรถสวนมาเห็นไหมการที่เราเลี้ยวตรงเลน มีรถสวนมาไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะปกติฉันก็เลี้ยวตรงทางฉันอยู่แล้ว ฉันอยู่ในทางของฉัน เธอก็อยู่ของเธอไปสิ ไม่ใช่ปกติก็อยู่เลนเพื่อนตลอดเลย พอเพื่อนมา อุ้ยไปไม่ถูกเลย ไม่รู้จะไปทางไหน รู้ไงว่าไม่ใช่ทางของเรา เราก็ตกใจด้วย กลัวจะชนกัน กลัวจะเบียดกัน ตัวอย่างการหมุนพวงมาลัยนะคะ แบบนี้ จะทำให้เราเลี้ยวเป็น ขับเป็นได้ไว